ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้เราจะพาคุณดำน้ำลึกไปกับการรีวิว แบบเต็มรูปแบบของ Chevrolet Colorado ปี 2026 กระบะขนาดกลางที่กล้าหาญและหรูหราที่สุดของ Chevrolet ในตอนนี้รุ่นปีนี้มาพร้อมความลงตัวระหว่างความดุดันแบบออฟโรด ดีไซน์สมัยใหม่ และความสะดวกสบายใช้งานประจำวันจนกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดในคลาสของมัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกเพราะรถคันนี้พร้อมเรียกสายตาตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็น Colorado ปี 2026 มาพร้อมส่วนหน้าแบบเหลี่ยมแข็งแกร่งโดดเด่น ด้วยความกว้างของตัวรถฝากระโปรงสไตล์สปอร์ต และไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่ให้ความรู้สึกทันสมัยเฉียบคมสีตัวถังขาวมุกเมทัลลิกช่วยยกระดับภาพลักษณ์ให้หรูหรามากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับชิ้นส่วนสีดำบริเวณกระจังหน้า และซุ้มล้อลายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบมาให้มีความลู่ลมลดแรงปะทะของลมเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพ โดยล้อออฟโรดและขอบล้อดีไซน์ดำแดงช่วยเสริมบุคลิก ให้รถดูแข็งแรงพร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่ยังคงความพรีเมียมไว้เต็มขั้น ขยับเข้ามาภายในเชฟโรเลตได้ยกระดับความหรูและเทคโนโลยีขึ้นอย่างชัดเจน ห้องโดยสารใช้วัสดุนุ่มมือตกแต่งสวยงามพร้อมงานเย็บคุณภาพดีการจัดวางต่างๆ มุ่งเน้น ให้ผู้ขับใช้งานได้สะดวกที่สุดแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้กราฟิกคมชัด และปรับข้อมูลได้ตามต้องการตรงกลางเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทาง และผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงซีสนั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการเดินทางไกล และการขับลุยทางขรุขระอีกทั้งยังมีพื้นที่จัดเก็บหัวชาร์จ USB-C และตำแหน่งปุ่มต่างๆ ที่ใช้งานง่ายเบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอทำให้ Colorado เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานครอบครัวได้ด้วยเช่นกัน ด้านสมรรถนะ 2026 Colorado ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้พละกำลังดี เยี่ยมทั้งการเร่งแซงการลากจูง และการบรรทุกหนักแล้ว แต่รุ่นย่อยระบบกันสะเทือนที่อัปเกรดในบางรุ่นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังรองรับการใช้งานออฟโรดได้อย่างมั่นใจความเร็วสูงสุดแตกต่างกันไปตามรุ่นแต่โดยรวมให้feel การขับที่มั่นคงตอบสนองดีและควบคุมง่ายในทุกสถานการณ์ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ด้านท้ายกระบะก็มีไฟส่องสว่างจุดผูกยึดของและออปชั่นพื้นที่เก็บของทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ส่วนราคา Colorado ปี 2026 ยังคงอยู่ในระดับแข่งขันได้ในกลุ่มกระบะขนาดกลางรุ่นเริ่มต้นราคาไม่สูงจนเกินไปเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่าส่วนรุ่นท็อปที่ใส่ออปชั่นจัดเต็มและแพ็กเกจออฟโรดราคาก็เพิ่มขึ้นตามสมรรถนะ แต่เมื่อเทียบสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี และความหรูหราถือว่าคุ้มค่ามาก โดยรวมแล้ว Chevrolet Colorado ปี 2026 เป็นหนึ่งในกระบะที่สมดุลที่สุดทั้งความแข็งแกร่งความสบาย และดีไซน์อันโดดเด่นหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว Colorado คือรถที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณ Thanks for watching.